ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Bully part 3นะ เอ้ย แองจี้ให้ผมทำอะไรอะ แองจี้ไป
Well, all right.
อ๋อให้ไปส่งเหรอ ได้ไปดิ
You just bumped into me.
ไปไหม ไปดิ ให้พากลับอ่ะ ได้สบายแล้ว ตามมาแองจี้ ฮะ อ้าวก็รีบๆเดินมาเด้ เอ้ยอะไรอ่ะอ๋อนึกว่าทำอะไรเรา แองจี้ตามมา ทำไมมันเอ้า
You ain't
ทำไมไม่ตามมา
I wonder,
ตามมาดิ
Maybe once or twice.
เออตามมา
I need more growth hormone.
ทำไมอ่ะเดินเร็วไม่ได้เหรอ
I wonder what a stupid prat is.
เอ้า เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนแองจี้ตามมาวิ่งได้ไหมแองจี้ เออวิ่งหน่อย ไป ยังไงก็ออกไปแล้วเดี๋ยวไปส่ง ตามมายังไป เอ้า ตามมา โอ้ย เดินเร็วก็ไม่ได้เอา โอ้ยผลักเขาทำไมฮะอย่าไปผลักเขาอู้ขอโทษขอโทษ ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษ เอื้ออุ้ย เฟลเลย อาจารย์ขอโทษครับ ขอโทษครับไม่ทำแล้วครับ ก็อุ้ยยิมหนึ่ง ไม่อยากเรียนอ่ะไม่อยากเรียนยิมหนึ่งอ่ะ ไปยิมก่อนได้ไหม อยากเรียนยิมหนึ่งอ่ะ อยากรู้ว่าเขาเรียนกันยังไงไปดีกว่า ฮัลโหล สวัสดีเพื่อน เขาเรียนบ้างนะ ไปเรียนกันไปเรียนกัน อาจารย์สวัสดีครับ เย้
I wish someone would cause some trouble.
เอ้า เนี่ยกำลังไปเรียนเนี่ยอาจารย์เห็นปะเนี่ย ก็วิ่งไล่จังเลย คนกำลังจะไปเรียน เนี่ยมาแล้วเนี่ยเอ้ยเอ้า ก็นี่ ใช่ไหม เอ้า นี่ที่นี่เหรอ อ๋อน่าจะต้องเดินลงไป อ๋อทางซ้าย ออกไปเปลี่ยนชุด ใช่ไหม
All right, wimps, it's time for some wrestling instruction. This will require physical contact between you and your opponent. Don't any of you enjoy it?
มาเข้ามา
Bullworth boys are better than the rest.
จับ
Please, I have nervous bowels.
อะไรอะจับ อ๋อ headbutt จับ headbutt
Die of embarrassment.
ลุกขึ้น
I have so many years ahead of me.
จับ เอ้ยไม่ใช่อะไรอ่ะ
Don't do it!
จับแล้วก็ headbutt จับ
You don't want to touch me. My smell is contagious.
เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เขาให้ทำอะไรอ่ะ
My esteem fall any lower?
อ๋อ ทำไมอ่ะ
Hey, fight fair!
1 2 3 1 2 3
Another crushing blow for Fatty.
1 2
I can't do anything right!
อ๋อแทงเข่าแทงเข่าแบบแรงๆ
I have so many years ahead of me.
headbutt
Don't do it!
1 2
My tender soul crushed.
headbutt โอ้ไม่ใช่ แทงเข่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวออกนอกวงไม่เข้ามันเข้าอันนี้
Come on, boys, show me what you got.
เอา 1 2อี headbutt headbutt เอาอีกทีนึง headbutt ไม่ต้องลุก
Wipe that grin off your face, Hopkins. You're not as good as you think.
แล้วเชียร์ลีดเดอร์เขาเต้นอะไรกันทางซ้ายนั่นน่ะเย่เย่
Job well done.
เรียบร้อย เราไปลองไหมมีใครให้เราลองไหมต้องหาคนลองดิอ๋ออันนี้ฝั่งไหนอ่ะอ๋อเฮ้ยเพื่อนลองเปล่าลองได้นะลองเปล่าลองไหมอ่ะเอาดิลองไหมลองได้นะลองได้นะลองได้ลองได้นะอุ้ยเข้าหลังเหรอเข้าหลังเหรอ 3-1ไม่ถือลุม 3-1ไม่ถือลุม 3-1ไม่ถือว่าลุมแค่จะมาลองเฉยอยากรู้ว่ามันเป็นไงอยากมาลองเฉย3-1ไม่ถือว่าลุมเข้าใจไหมฮะไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกอุ้ยอุ้ยกระโดดไอ้คนลูกกบเนี่ยอุ้ยอุ้ยจุกอุ้ยอุ้ยอุ้ยจุกเลยมันจุกมันจุกอย่ามันจุกมันจุกพอเลยนะพอเลยนะขอบคุณที่ดูครับไปดีกว่า <laughs> ไปไหนดีเนี่ย
Hi there.
เอาให้แน่สวัสดี
I like you, Jimmy, but I probably shouldn't. You know.
อุ้ยเอ้า จุ๊บก็ไม่ได้ ไป defeat บักกี้ดีกว่า
Why do they even let those nerds go
เฮ้ย อะไรฟ้าๆตรงนั้น
over there? Have a look at this.
Penalty ชุด
You look stupid. <laughs>
อ้าว แล้วทำไมต้องด่าเลยเนี่ย
Genuinely awful.
อ๋อ เฮ้ย ผมมีตังค์เท่าไหร่อะ ลงได้ไหมอะ อยากรู้ว่าผมมีตังค์เท่าไหร่อะ เรามีเยอะไหม เราลงไปเยอะได้ไหม20 ดอล อ่ะได้มาสิ
Neener, neener, you suck! No, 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 no.
อุ้ยนี่โดน โดน
You'll never hit me.
ขยับ ขยับ
Hit me with your best shot.
อุ้ย เอ้า
Totally suck, Jimmy. You'll never hit me.
ไม่โดนเฉยเลย
Hit me with your best shot. You're really mean.
โดน นี่โดน
No, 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 no.
ขยับอีก ขยับอีก
You think you're so...
นี่โดน โดน อุ้ยได้ไป20 ดอล ไปดีกว่า <laughs> ได้แค่นี้พอแล้ว
That's how it's done.
พอแล้ว โลภเดี๋ยวตังค์หมด ไปดีกว่า มันไม่มีอะไรให้ที่มันเร็วกว่านี้นะใช่ไหม ที่นอกจากวิ่งอะ มองอะไรอะ
Your girl says you're a bad kisser.
I don't know what to say.
อ้าว อ้าว จะเอาก็ได้นะ เอาก็ได้นะ ไม่ติดนะ อุ้ย อาจารย์ไล่เลย <laughs> อุ้ย เอ้า เอ้า ใครโยนไข่ใส่อ่ะ โห ขานี่เลอะ ไข่นี่เยิ้มมาเลย เนี่ย ถึงห่อแล้ว อันนี้ 6 เฮ้ย เอ้า อะไรอ่ะ ใครเขารีบเมียโลนเท่านี้ ใครไปแกล้งอ่ะ ใครแกล้งเพื่อน ขอทีนึงนะ อาจารย์ไปแล้วครับ ขอโทษครับ <laughs> แกล้งเฉยๆ กินวิมโคลาได้ไหม เนี่ย เขาคิดแป๊บนึงนะ อึ๊บ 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 อ่า
That's the stuff.
อุ้ย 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 เหมือนเขาจะมาหาเรื่องกันเลยอะ อุ้ย เอ้า กดนี่ ขอของกล่องนะ นี่ ได้ประทัดมาหนึ่งอัน Defeat Bucky
Sorry.
พีท
Sorry about that.
ฉันขอโทษ
Out.
ไปเถอะแกรี่ ฉันจะดูหนัง
Trying to watch this.
Ah, swim team.
นายเป็นหัวสมองของทีมฉัน
Intellectual stuff. So, tell me, Petey, do you like watching the girls in their swimming costumes?
บอกฉันทีพีท นาย ชอบดูสาวๆไหม ในชุดว่ายน้ำอ่ะ
Does that fuel your filthy little fantasies?
นั่นทำให้ จินตนาการของนายคิดไปไกลไหมแกรี่อย่าบังหน้า
Oh, Marion, show me your breaststroke again.
โอ้ แม เรียนโชว์ให้ฉันดูหน่อยสิ
Or, wait, do you like the boys on the team?
หรือว่านาย ชอบผู้ชาย
Yeah, right, Gary.
พอแต่แกรี่
Which is it, Petey? I see you guys are getting along as usual.
นี่มันอะไร พีท ฉันว่านาย สองคนเข้ากันได้ปกตินะ
I'm just
ฉันแค่ทำให้เขา แข็งแกร่งขึ้น
toughening him up. Ow. Turning him into a man or a woman or
เปลี่ยนให้เขาเป็น ผู้ชาย ห รือผู้หญิง หรืออะไรสักอย่าง
something.
เฮ้ยจิมมี่เฮ้ยพีท
Hey, Jimmy. Hey, Petey.
Ah, peace stain.
ว่าไงฉี่แตก ยินดีที่ได้เจอ
Good to see you.
Listen, Jimmy,
ฟังนะจิม มี่ฉันอยากให้นายช่วยบักกี้ไป
I need a favor. Bucky went to the auto shop to get some parts for his science projects.
ที่อู่เพื่อเอาของบางอย่าง มาทำโครงการวิทยาศาสตร์ของเขา เขายังไม่กลับมาเลย
He hasn't come back yet. I think he might be in trouble.
ฉันคิดว่าเขาต้องมีปัญหาแน่ๆได้โปรดละ
Please? Why don't you go yourself?
ทำไมนายไม่ไปเอง ล่ะ
I've got homework.
ฉันมีการบ้านน่ะ
Okay, I'm frightened.
ก็ได้ฉันกลัว
And I've got a weak bladder.
ฉันกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ไม่ค่อยดีไง
Oh, I think the bullies might have gotten him.
ฉันคิดว่าพวกอันธพาลอาจจะ เข้าไปก็ได้
Please, I'll pay.
I say do it.
ได้โปรดฉันจะจ่ายให้
It's a good chance to show Russell who's in charge around here.
ฉันว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะที่จะทำให้รัสเซลเห็นว่าใครคุมตรงนี้
Now run along, pee stain, before you mark the carpet.
ตอนนี้นายไปได้แล้ว ก่อนที่นายจะฉี่เลยใส่พรมอ่ะ
Yes.
พวกเราไปกันเถอะ เราจะได้คุมรัสเซลกับ
We've got to take care of Russell and his boys.
ไอ้หนุ่มพวกนั้น
Then, after that,
หลัง จากนั้นก็คุม กลุ่มอื่นๆทั้งหมด
take care of all the other cliques. Soon this school will be ours.
ไม่นาน โรงเรียนก็จะเป็นของเรา
I don't want the school.
ฉันไม่อยากคุม โรงเรียน
Yeah, well, I do, pal, and I intend to get it.
งั้นก็ดีไม่อยากคุมก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ไปช่วยด็อกได้ยัง
Now go help that dork.
And what are you gonna do?
I've got planning to do.
แล้วนายทำยัง ไง ฉันมีแผนหน้า
Knock it off.
อย่ามากวนหน้าแกลี่
Sorry. Sorry.
ไปช่วย ปักกี้กัน เฮ้ย นี่มันทุ่มหนึ่งอาจารย์จะว่าไปเนี่ย ไม่เอาเดี๋ยวกลัวอาจารย์ไล่ อาจารย์จะไล่ผมนะ ครับครับครับเดี๋ยวรีบกลับไปนอนขอแป๊บนึงดิ เอ้า ทำไม เรามาคนเดียวอ่ะ เอ้าผมได้มาคนเดียวเฉยเลย เอาคนเดียวก็ได้คนเดียวก็ได้ กลัวที่ไหนอะมาคนเดียวอะ มาคนเดียวก็ไม่กลัวนะ มาคนเดียวก็ไม่กลัวอุ้ยอย่าเอาเป็นไรอย่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Out of my way.
จะเอาไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยท่าต่อยอะไรมันนะ ต่อยท่าอะไร ต่อยท่าอะไรอ่ะ ต่อยท่าอะไรอ่ะ อยากเอาไม้อ่ะเนี่ยไม้มันอยู่พื้นอ่ะเอาได้มา ไป ตามมาเพื่อน เมื่อกี้อ่ะ อุ้ย อย่านะ ลุกมาดิ ลุกมาลุกมา โดนไม้ไปดิ เอายังเพื่อน ไปกลับมาได้ละ จะลุกมาไหมเนี่ย มีอีกไหม มีไหมมีไหม มีไหม มีอีกไหมลุกขึ้นมามีอีกไหมลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
Nice to know there's a violent, crazy old man on campus.
Thanks, Timmy. That's great. Here, take this.
Hopkins comes through.
อ๋อ พวกเนิร์ดก็ให้ของดีๆเหมือนกันนะได้สเก็ตบอร์ดด้วยเฮ้ยครับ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 เฮ้ยสาวสาว เขามาขอให้เราช่วยอะช่วยอะไร อุ้ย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 เกือบโดน มันจะโดนผู้หญิง อุ้ยอุ้ย อุ้ยขอโทษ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  ก็มายืนใกล้ทำไมก็เห็นอยู่คนเขาไอ้นั่นกันอุ้ยไม่เอา โอ้ยโดดจับเลย นอนได้ไหมนอนก็ได้อุ้ย save ก่อนดีกว่า อยาก save อะ
I've been thinking a lot about snails recently.
ใครเขาพูดอะไรวะ นอนดีกัน นอนกัน เสียงนายกระปุกนี่ได้ยินทั้งหอไปเนี่ย ปึ๊บ เอาเขาทำอะไรกันนะใครเขาต่อยนี่เอาดิเอาเลยนี่นี่โอ้ย นี่นี่ซ้ายขวา นี่ต่อยต่อยเคลี้ยงอันนี้ไม่ใช่ต่อยนี่เคลี้ยงหมัด นี่เคลี้ยงหมัดเคลี้ยงหมัดนี่เคลี้ยงหมัดไป อุ้ยอุ้ยทำไม ดูเบาๆจัง เอาหน่อยเอาหน่อยเนี่ยดูเชิงดูเชิง ดูเชิงนี่อัปเปอร์คัต ฮุกฮุกขวา อุ้ยเอ้า ต่อยเขาล้มเองอุ้ยอุ้ยโดนจับ อุ้ยโดนผลักเข้ามาหนัง ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเพื่อน นี่ฮุกขวาอุ้ยล้มล้มนี่ อย่าดูถูกเนิร์ดบอกแล้วไปดีกว่า ขอไปเรียนคาบมึงดีกว่า วันนี้เรียนวิชาอะไรอ่ะ อยากรู้จังเรียนวิชาอะไร มีวิชาอะไรให้เรียนอ่ะ Biology อ้าวไปสิ เอ้า จะไปเรียนจะมาชี้หน้าทำไมน่ะ คนจะไปเรียน อะไรอ่ะ
Woolworth Academy. I hear your mechanical
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงจะโดนต่อยแล้วเนี่ย อะไรจะไปเรียนไม่เข้าเรียนก็อย่ามากวนแด้ อาจารย์ช่วยด้วย เอาเดี๋ยวต่อยเดต่อยเดต่อยเดแน่จริงต่อยเดต่อยเด แหม
Hello, children. Welcome to the world of biology. I hope you all have strong stomachs.
กบ แล้วก็ ปาก อะไรอะผ่าท้องกบ เย่ ผ่ากบ ผ่าได้ไหมนี่แล้วก็ นี่ คีย์บอก อึ๊บแล้วก็ต้องปัก อะไรอะ หัวใจเหรอนี่น่าจะเป็นหัวใจนะ
Take your time, boy.
ครับครับอาจารย์ ครับ
Dissection is an art.
แป๊บนึงครับแล้วก็ อึ๊บ อันนี้อะไรอะ
No, no.
ไม่แน่ใจเหมือนกันกระเพาะเหรอ
Gently. Carefully.
ใช่กระเพาะไหมอะ อันนี้ก็น่าจะเป็นลำไส้นี่เป็นลำไส้
Remember, slow and steady wins the race.
ครับครับ แหมบอก ให้สโลว์แล้วให้เวลามาทำ
What's the matter?
ไมเนี่ย
Don't you like cutting things open?
น
A good start, Hopkins.
ี่
Let's see if you can keep it up, shall we?
เนาะ ชิลนะอาจารย์ชิล นะ
I'm the best! Ain't no stopping Jimmy Hops.
Oh, Jimmy.
ปะ
My image when my parents dropped my $200 a week.
เดินเล่นดีกว่า โอ้อยากได้ตังค์อ่ะอุ๊ย อุ๊ยใครอ่ะ
Are you asking me on a
เมื่อกี้ มีเหมือนมีคนขอให้ช่วย
My parents are so strict I can only stay out until 2 a.m. on school nights.
Giving me a hand?
What jerks, I'm so
ครับ
I'm
trapped.
และเป็น
embarrassed to ask, but I want to put chocolate in someone's locker.
อ่ะได้เอามาสิ แหมเอาไปให้หนุ่มมาดิ แหมหนุ่มคนไหนบอกดิ
Have you ever passed out in the shower?
ไหนอ่ะคนไหนอ่ะ
Yeah, I was pretty wild.
โอ้ข้างบน อยู่ข้างบนแป๊บนึงครับ ไหนมีอาจารย์ปะเนี่ย
Excuse me!
ครับขอโทษอุ้ยมีอาจารย์ด้วย อาจารย์ขอแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ ผม มีคนบอกให้ผมเอา ช็อกโกแลตมาให้ มาใส่ล็อกเกอร์อ่ะผมไม่ได้จะขโมยของนะ อ้าวแล้ว ชั้นนี้เขาไม่มีไอ้นั่นเหรอ
Mangy
อ่า
brats.
เฮ้ยอาจารย์ไปแล้ว อาจารย์ไปแล้ว นี่ล็อกเกอร์อันนี้ อาจารย์เพิ่งมานะ
Just look down. Don't make eye contact with anyone.
แล้วก็ขวา ฮึบ
You'll be sorry.
โหได้มา10 ดอลอุ้ยเอา
What is this, a marathon?
จะเอาใช่ไหม ลองใช่ไหมล่ะลองไหมล่ะเฮ้ยใครเขาพ่นกำแพงอะ
You're getting busted.
ลองไหม
Just you wait.
พร้อมไหมล่ะลองไหมลองไหมล่ะ อุ้ย มีเรียนต่อ อุ้ยเอาเฮ้ยขอโทษ
What would you call a yardstick in the Mexican
อาจารย์เห็นได้ไงเนี่ย ป๊บป๊บปุ๊บปุ๊บนี่ซิกแซกซิกแซก เรียนที่ไหนอ่ะ
They should be kept in chains in the
อุ้ยชั้นนี้แต่ว่าอยู่ฝั่งนู้นอะ ไปดีกว่า เอ้า
Come on! Okay, now all we gotta do is get back to the library.
อุ้ยอย่า เพิ่งขอเรียนก่อนดิได้ไหม ขอเรียนก่อนเดี๋ยวพาไป music ดนตรีเหรอ
Hello, boys and girls. I'm Ms. Peters, and I'm going to be your music teacher this year.
อันนี้คือตีอะไรเนี่ย แล้วดูหน้าอาจารย์ แล้วดูหน้าอาจารย์ อาจารย์เขาดูตื่นเต้นนะ เขาดูตื่นเต้นเลยสักอย่าง ทำไมหน้าอาจารย์เหมือนกันนะอาจารย์นี่เต็มนะเต็มกราฟ เขาเรียกอาจารย์เต็มกราฟ ตื้อตื้อตื้อ นี่ 100% เป็นไงอาจารย์มันเก่งไหม
Jimmy, that was actually on time. Great job.
เนาะ โหเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ไปดีกว่า เฮ้ยอ้อ อะไรอ่ะ จะลองก็ได้นะไม่เกี่ยงนะไม่เกี่ยงนะจะลองก็ได้นะ ไม่เกี่ยงนะลองได้นะ ลองได้นะไม่เกี่ยงนะ ไม่เกี่ยงนะลองได้ ลองได้ตลอดนะ ฮะลองได้ตลอดนะเข้ามาสิ ไปดีกว่า อาจารย์ไปเลยครับ คิดว่าอาจารย์สู้ผมได้ไหมนี่อาจารย์ตามผมทันปะล่ะ ตามทันก็ตามเลยอาจารย์ อุ้ย เขาโยนอะไรอ่ะ เขาโยนอะไรลงพื้นนะเมื่อกี้ อึ๊บ นี่อยากกินแอปเปิ้ลนะ อุ้ยเอ้าขอโทษไม่ใช่จะกิน ไม่ได้ตั้งใจโยนขอโทษ กดผิด เนี่ยงำโอ้โหอร่อยเลย จะกินไม่ใช่จะโยนขอโทษเมื่อกี้เนี่ย ในนี้มีอะไร เตะได้ไหมละพังนี่นะ อุ้ย ได้ไข่ อ้าวนี่หอยิงเราเข้าได้ง่ายขนาดนี้เหรอ อุ้ย เอาคืนมาน่ะอะไรเหรอเอาคืนมา ขู่ฉันเหรอไอ้ปากเหล็ก ไม่ฉันก็แค่อยากได้มันคืนก็เธอขโมยไปจากฉันนี่ น่าเสียดายสำหรับเธอนะ ยายหมูน่าเกลียด นั่นคือสิ่งที่ฉันทำได้ อันที่จริงฉันทำอะไรก็ได้ที่ฉันอยากทำที่นี่ได้ทุกอย่างเลย
Give it back.
นายควรอยู่ให้ห่างจากหอพักหญิงบ้างนะเด็กใหม่ นายจะมาแอบดูฉันตอนฉันไม่ใส่เสื้อผ้าใช่ไหมล่ะ
You wish.
แม่บอกชัดๆขอร้องช่วยฉันได้ไหม
Please, will you help me?
Do I have to?
ฉันต้องทำด้วยเหรอใช่มันสำคัญมาก
Yes, it's WHITER.
เธอขโมยเลคเชอร์แลบ
She's stolen my lab notes.
ของฉันไปอะ
Without them, I'm gonna fail chemistry and I'll never get into med school.
ถ้าฉันไม่มี มันฉันตกเคมี แน่ๆ เลยอาจจะแย่กว่านั้น
Now I won't
อาจจะ ถูกไล่ออกจากโรงเรียน แล้วฉันก็จะหาทางรักษาโรคมะเร็งไม่ได้แล้วโรคจบเห แน่เลยแล้วฉันจะได้อะไร
What's in it for me?
ถ้า เอากลับมาได้
If you get them back,
ฉันจะจูบ นาย
I'll kiss you.
Oh,
อ่ะได้โอเค จริงเหรอ
that's okay.
Well, okay, but
โอเคแต่ถ้าไม่ฉันจะบอกคนทั้ง
if you don't, I'll tell the whole school you're some kind of sad sicko who spies on girls getting changed in their dorm.
โรงเรียน ว่านายเป็นพวกถ้ำมองที่ชอบมา ดูผู้หญิงเปลี่ยนเสื้อผ้าในหอพัก
Relax.
ใจเย็นเดี๋ยว ฉันไปเอามาให้
One set of lab notes coming up. Hey, Gary.
แกรี่ ฉันต้องการบางอย่างที่ล็อกเกอร์แมน
I need to get something from Mandy's locker.
ดี้
I'm not surprised.
ฉันไม่แปลกใจเลยนาย น่าจะวางระเบิด
You know, you should put a stink bomb in there.
ตดไปนะ น่าจะหาขี้แตกกันแหละ
It'd be funny. Get one from Fatty.
แฟตตี้เขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับกลิ่นเหม็น
He knows everything about stinking.
ป่ะ ไปไหนก่อนเนี่ย ไปหาแฟตตี้เหรอ แฟตตี้อยู่ไหนอะ นี่เรามีสเก็ตบอร์ด นี่ใครจะมาตามเราทัน ใครจะมาตามเราทันเข้ามาดีเข้ามาดีวิ่งทันก็ตามมา ทันก็ตามมาเลยเนี่ย เร็วขนาดนี้ เฮ้ย อือหือ ระดับเซียนเทพ อะไรเพื่อน ไม่ใช่เหรอ เอ้า เอาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหรอ อุ้ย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 ขอโทษโทษโทษอุ้ยอุ้ยอุ้ย ซัดกันแล้ว อุ้ยเอาเอาเอา อุ้ยเอาอุ้ยอุ้ย ทำไมเขา ถ้าต่อยอะไรเขาเป็นกัน
Fear not, my friend, for the cowboy is here!
อย่านะ เฮ้ยอย่าใช้ของดิอย่าใช้ของ เอ้า
Who found my cologne?
เอาของมาจะให้ปะเนี่ย จะให้ปะเนี่ย
Oh, that stinks worse than
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างนี้นี่อุ้ยไปดีกว่า <laughs> ต้องให้ถึงมือตลอดอุ้ยเอาไม่ใช่จะขึ้นสเก็ตบอร์ดอะสเก็ตบอร์ดหายด้วยเนี่ยเอ้า เอ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครโยนอะไรมาสเก็ตบอร์ดไปไหนเนี่ยเอ้า อุ้ยอย่าโยนนี่ซิกแซกอุ้ยโดนเฉยอุ้ยโดนก้น เอาดิโยนมาดิ
Why more people don't
อุ้ยไม่ตามเลยเนาะ
I know I'm a good kisser. I've got
ไปดีกว่า
on my arm.
เฮ้ยเมื่อกี้มีผู้หญิงไฮด้วยอ่ะ อย่านะอย่านะพวกนี้นะ กูโรงเรียนเหรอโอ้ยเอา เขา อะไรกันเนี่ย เพื่อนจะต่อยก็ต่อยเพื่อน เข้าไปในนี้แล้วก็ ทางขวา แล้วทางขวาตรงนี้ อุ้ยใครอะ ไปเลยออกไปออกไป ฮึบ นี่แน่ ได้แล้ว <laughs> ไปแอบแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้า อุ้ยขอโทษครับ อุ้ย ออกไปอะไรเนี่ย อาจารย์ขอโทษ อุ้ยเอ้า เอ้า
You enjoyed that as much as I did.
อะไรวะเดินเข้ามาทำไมเนี่ย
This is getting annoying.
I'm beginning to get very tired of your shenanigans, Hopkins. Looks like you've been quite busy, eh, Jimmy? You seem to be constantly in trouble, Jimmy.
ครับครับ
You've been stealing bikes. What's next, cars? Mr. Hopkins, I am of the opinion that some good works would do you a world of good. Go see the punishment prefect. That is all, Hopkins.
เอ้า
Time to pay back the faculty for all their kindness.
แล้วมาตัดหญ้า เลย
I don't think you know what kindness means.
โอ้โหเอาตัดก็ตัดอ่ะเอา อารมณ์ดีเอาเนี่ยตัดให้ก็ได้ เอาตัดให้นะนี่อะไรเนี่ยพังได้ไหมอุ้ยพังได้ อ่ะตัดให้นะตัดให้สวยๆ แม่ อุ้ยรถตัดหญ้านี่ก็ดีเหมือนกันนะ ปึ๊บ นี่ อุ้ยชิวชิวทั้งวันหนึ่งได้เนี่ย ตัดหญ้าเนี่ย ชิวขนาดเนี้ย โอ้โห โอ้ตัดหญ้านี่ก็ง่ายเหมือนกันนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จแล้วครับ
Hopkins, you dumb.
<laughs> โดนไล่มาตัดหญ้าเลย เข้ามาอะไร ตอนโอ้เอ้าแล้ว
On Jimmy. It's a great
สเก็ตบอร์ดผมหายไปเลยเนี่ย เนี่ยไม่มีเลยเนี่ย อุ้ยได้ละ อะไรอ่ะ ดิจิตอลอนาล็อก เอาอนาล็อกได้ไหม รูปแบบนี้ก็ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 
Hey, my phone.
อุ้ยอุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ หัดครับหัดครับ อาจารย์อย่าเพิ่งด่านะ แอบเข้าไปได้ไหม เราไม่ต้องแอบหรอเราเข้าไปได้เลยเหรอ อุ้ยร้องสะดังเลย ปะหาคนเดิม หาแฟตตี้สเก็ตบอร์ดนี่สเก็ตบอร์ดนี่ มาดิเพื่อน ไปดีกว่า ว่าไงแองจี้
I always wonder.
แองจี้มันก็ไม่ชอบรูดซิปจริงนะหรือว่ากางเกงมันตัวเล็กแล้วมันรูดไม่ได้วะ เฮ้ย นี่ เพื่อนมีอะไรมันเหม็นเปล่า มีอะไรเหม็นไหม
Why is my underwear all squishy?
อุ้ย
Pardon me.
ไปดีกว่า ทำไมเขาไม่ให้เราอะทำไมเราต้องไปดึงคอเสื้อเขาถึงจะได้
You're a disgrace.
I can't tell my.
I'll teach you what it means to be.
อุ้ยนี่อุ้ยเอาเลี้ยวไม่ได้เลี้ยวไม่ได้ อุ้ย
I don't want to see any
อุ้ย นี่แน่ อ๋อใครมาตามทันเฮ้ย เล่นบาสอะไรแถวนี้ อุ้ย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  ไปซี่ติดอะไรเนี่ย ฮึบ มาละ
We must have the worst headmaster in the world.
งั้น
He's such a jerk.
เราดึงไอ้นั่นก่อนได้ไหมเราดึงสัญญาณเห็นไหม เห็นไหม น่าเห็นไหมครูอยู่ข้างหลังน่ะ แล้วก็เห็น เฮ้ยครู อะไรอ่ะ เฮ้ยออกไปไงอ่ะ นั่งได้ไหม เนี่ย เฮ้ยครูเห็นไหมเนี่ย
Oh, Jimmy,
โอ้
thank you.
ขอบคุณมากเลยจิมมี่
You're wonderful.
Come on then.
โหได้จุ๊บด้วย
I hope it gets easier.
หนอ มีสาวมาให้จุ๊บด้วยดี
And that's that.
เอาละครับก็ part 3จบเป็นเท่านี้นะฮะ part 4จะเป็นยังไงกด Subscribe ติดตามรอดูได้นะครับ เจอกันครับผม